อีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เมืองที่รายล้อมด้วยตึกสูง มลภาวะทางเสียง และฝุ่นควัน ยังมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกล คั่นกลางด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ในอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ครอบคลุมถึง 6 ตำบล ตั้งแต่บางน้ำผึ้ง บางยอ บางกอบัว ทรงคะนอง ไปจนถึงบางกระสอบ ผู้คนเรียกที่นี่ว่า โอเอซิสแห่งกรุงเทพ เมื่อคุณย่างเท้าก้าวเข้ามา จะพบกับธรรมชาติที่งดงาม และความหลากหลายทางชีวภาพ ท่ามกลางแมกไม้หนาทึบ เสียงนกกินปลีร้องประสานกันอย่างมีชีวิตชีวา พื้นที่แห่งนี้ได้ชื่อว่าคุ้ง เพราะลักษณะแผ่นดินที่ยื่นโค้งเข้าไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์จากการไหลมารวมกันของน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย จึงเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชหลากหลายชนิด จนเมื่อรัฐบาลขุดคลองรัดโพตัดผ่าน พื้นที่นี้จึงกลายเป็นเกาะอย่างไม่เป็นทางการ แม้ไม่มีชื่อบนแผนที่ แต่สำหรับพวกเราที่นี่คือคุ้งบางกะเจ้า เกาะแห่งนี้ถูกล้อมรอบท่ามกลางเมืองใหญ่รอบด้าน ตั้งแต่คลองเตย ยานนาวา บางคอแหลม ราชบูรณะ จนถึงปากน้ำคุ้งบางกะเจ้า พื้นที่สีเขียวแห่งนี้จึงกลายเป็นปอดของกรุงเทพอย่างแท้จริง
มีพื้นที่ 12,000 ไร่นะครับ 12,000 ไร่เนี่ยโดนประกาศเป็นเขตพิเศษ เขตพิเศษนี่คือพิเศษในเรื่องของการดูแลพื้นที่นะครับ พื้นที่นี้จะสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เกิน 15 เมตรไม่ได้ ปลูกสร้างอะไรไม่ได้ที่เกิน 15 เมตร บ้านจัดสรรก็ทำไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บเป็นพื้นที่สีเขียวเอาไว้เป็นสวนเป็นอะไรดั้งเดิม
สวนผลไม้แบบโบราณยังคงไว้ซึ่งทำร่องสวนและการจัดวางพื้นที่ที่อิงกับธรรมชาติ ถัดไปอีกนิดก็จะเจอเข้ากับป่าชายเลนที่ถือเป็นหัวใจของพื้นที่นี้ และยังคงทำหน้าที่ดั่งปราการของธรรมชาติ คุ้งบางกะเจ้าก็ไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่ธรรมชาติที่สงบเงียบ เพราะที่นี่คือชุมชนที่มีชีวิต เศรษฐกิจ และการเปลี่ยนผ่าน
พื้นที่บางกระเจ้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ พื้นที่ก็จะเป็นท้องร่องสวนทั้งโดยทั้งหมด ถามว่าทำไมต้องเป็นพื้นที่ร่องสวน เป็นพื้นที่ราบได้ไหม ที่นี้เป็นพื้นที่ราบน้ำท่วมถึง ดังนั้นเนี่ยการยกร่องมันเนี่ยเป็นการใช้ทรัพยากรที่เกิดประโยชน์สูงสุด หน้าแล้งเรามีน้ำจืดในร่องเอาไว้ หน้าฝนเนี่ยเราจะมีพื้นที่สูงเอาไว้เพื่อปลูกต้นไม้
จากสวนมะพร้าวธรรมดากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นักท่องเที่ยวสามารถลิ้มรสมะม่วงน้ำดอกไม้ ผลผลิตจากดิน น้ำ และฝีมือของเกษตรกรท้องถิ่น
มะม่วงกิโลละ180 บาทประเทศไทยนี่หายาก แต่ที่นี่ไม่พอขายรสชาติหวานมันอร่อยเข้มข้นเพราะว่าน้ำเขาเค็มแล้วลูกเขาน้อยลูกก็ไม่ใหญ่ เขามีความเข้มข้นสูงเลยชิมแล้วรสชาติเขาจะดีมาก
ภายใต้แนวคิด พื้นที่สีเขียวเพื่อการท่องเที่ยว ชุมชนทั้ง 6 ตำบลของบางกะเจ้า ต่างรวมตัวกันสร้างวิสาหกิจชุมชนที่มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การทำเกษตรกรรม ไปจนถึงการค้าขาย ทำให้ชาวบ้านมีรายได้โดยไม่ต้องทำลายธรรมชาติ และยังช่วยดึงคนรุ่นใหม่ให้กลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง
ค่าแรงในคุ้งเรา700 บาทนะครับ ไม่มีคนทำด้วย ค่าแรงงานเพราะนั้นเนี่ยพอคนเขาไปทำธุรกิจที่เป็นท่องเที่ยวหรือธุรกิจส่วนตัวหมดคนแรงงานก็ไม่มี
อย่างไรก็ตาม การพัฒนาการท่องเที่ยวก็ต้องแลกกับความสมดุลของวิถีเกษตรและระบบนิเวศ
ปั่นจักรยานพายเรือนี่คือความขัดแย้งกันอยู่ซึ่งเพราะว่าเกษตรเขาต้องกักน้ำเอาไว้ไม่ให้น้ำเค็มเข้า แต่ท่องเที่ยวต้องการพายเรือลอดทะลุ
ความพยายามของบางกะเจ้าที่หาทางเดินร่วมกันให้เสน่ห์ของคุ้งบางกะเจ้ายังคงอยู่ต่อไปได้โดยไม่ขัดแย้งกัน อนาคตของบางกะเจ้าจึงไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับธรรมชาติ แต่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือที่แท้จริง ระหว่างภาครัฐ ชุมชน และนักท่องเที่ยว ว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีการจัดการอย่างไร
ถ้าคุณคิดว่าท่องเที่ยวเนี่ย เป็นสำคัญเนี่ยนะครับ เก็บเงินจากท่องเที่ยวมาชดเชยคนทำสวน และเปิดคลองเป็น อิสระทั้งหมด กั้นเฉพาะช่วง น้ำท่วมเท่านั้นแต่ตอนนี้เรายังไม่มีคนรับผิดชอบตรงนี้
คุ้งบางกะเจ้า โอเอซิสสีเขียวกลางมหานคร ที่ยังคงงดงามเพราะหัวใจของชุมชน ที่ไม่ยอมปล่อยให้ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติจางหาย
ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย มักจะโหยหาสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่ไม่มีของสังคมเมืองก็คือป่าอยากเห็นป่าแหละถึงเข้ามาถ้ามันยังเป็นป่าอยู่เขียวอยู่ก็จะมีคนเข้ามาไม่ว่าเขียวนั้นเป็นเขียวของป่าไม้หรือเขียวของสวนชาวบ้าน
เพราะมนุษย์มักโหยหาสิ่งที่ขาดหายไป พื้นที่สีเขียวแห่งนี้จึงถูกรักษาไว้ให้เป็นเสน่ห์ของคุ้งบางกะเจ้า ที่รอให้คุณได้ย่างก้าวเข้ามาสัมผัสที่นี่ เหมือนกันกับเรา